สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผมมาวันพุธพฤหัสก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะรีวิวกันมืดๆหน่อยนะครับ มีกิจกรรมอะไรก็ต้องรอนิดนึงครับ แล้วก็ Enzo คุราปิก้าที่จะเข้าพรุ่งนี้ผมก็จะรีวิวแนวแนวมืดๆ สามสี่ ทุ่มประมาณนี้นะครับผมยังไงก็รอติดตามชมครับ แต่ว่าจังหวะที่ Enzo และคิรัวเข้ามาอย่างนี้ ร้าน Gor Or For ของเราครับผมก็จะมีการแจกเสื้อนะครับผมเป็นเสื้อของ Narcos Dimension Breaker นะครับผมจำนวนทั้งหมด สิบสี่ ตัวนะครับ แจกให้ลูกค้าของเรานะครับผมข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นนี่ก็คือเสื้อผมเนี่ยผมได้มาจากตัว Shopee Pay นะครับผมได้ในงานแข่งตัว RV Pro League ซีซั่นล่าสุดนะก็ข้างหลังเนี่ยครับจะมีการสกรีนชื่อนะครับของทีมที่เข้าแข่ง ROV Pro League นะครับผมแล้วก็ชื่อนักกีฬานะแล้วก็ตำแหน่งนะครับอ่านี่ เอ เอส เนี่ยอยู่เบคอนไทม์แล้วนะนี่ประมาณนี้คือเนื้อผ้าเนี่ยคือดีมากทุกคนแล้วก็ใส่สบายแน่นอนผมเอามาใส่เองสองตัวนะผมได้มายี่สิบตัวยี่สิบตัวเนี่ยปกติในงานเกมเขาเติมพันหนึ่งก็จะได้เสื้อครับ แต่ของผมพิเศษหน่อยผมต้องเติม หนึ่งหมื่น ถึงจะได้เสื้อหนึ่งตัวนะเพราะผมไม่ได้เติมเกมครับผมเติมเชลเพื่อมาขายนะเออก็ ใครที่อยากได้นะครับฟังดีๆนะเดี๋ยวผมจะมีแบบฟอร์มตัวหนึ่งนะครับอยู่ใต้ลิงก์นะคือสิ่งสิ่งที่คุณต้องเข้าเงื่อนไขนะครับหนึ่งคือคุณต้องเติมคูปองที่ร้าน Gor Or For ครับผมนับตั้งแต่บินวันที่ห้านะครับถึงวันที่ สิบห้าแล้วกันอ่ะสิบวันนะครับให้เติมทั้งหมดสิบเอ็ดวันบินวันที่ห้าถึงสิบห้านะครับ ตั้งแต่ สี่พันแปดร้อย บาทขึ้นไปนะครับผมรับหนึ่งสิทธิ์นะเออหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์นี่แหละครับผมนะแล้วก็ พอคุณเติมเงินครบปุ๊บคุณมากรอกแบบฟอร์มครับในแบบฟอร์มนั้นจะให้คุณใส่ อยู่ไม่กี่อย่างครับหนึ่งคือ Open ไอ ดี นะเพราะผมจะได้เช็คย้อนกลับว่าเออ Open ไอ ดี นี้เติมเงินถึงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับหนึ่งคูอันนี้คือต่อบินนะสี่ สี่พันแปดร้อย บาท หกพันสองร้อย คูปองนะเออแล้วก็ ออกกล่องอันแรกคือหนึ่ง Open ไอ ดี ครับสองคือชื่อจริงครับที่ใช้โอนเงินในสลิปนึกออกไหม เออนะครับสองและแล้วก็อันที่สามครับขอเบอร์โทรศัพท์กันหน่อยครับเผื่อแบบว่าตอนจังหวะจับฉลากได้โทรไปแสดงความยินดีนะเออ โอเคก็แล้วก็สี่ครับกรอกวันแล้วก็เวลาในการเติมเงินนึกออกไหมผมจะได้แบบเออไป เช็คกับตัว statement ว่าเออเป็นคุณจริงๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะจะ มีการไลฟ์จับรางวัลนะครับแล้วก็ผมก็จะจะลองโทรโทรไปบอกเลยแหละว่าแบบได้นะแต่ว่า ก่อนก่อนจะแบบส่งของอะไรเงี้ยขอที่อยู่อะไรเงี้ยผมขอเช็คก่อนว่าคุณเป็นลูกค้าผมจริงๆที่เข้าเงื่อนไขเติมเกิน สี่พันแปดร้อย บาทนะครับผมอ่ะก็มากันได้นะครับแจกทั้งหมด สิบสี่ ตัวนะแต่อาจจะมีรางวัลอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมมาวันนี้เราจะมีสองกิจกรรมครับหนึ่งคือวงแหวน ยี่สิบห้า คูปองนะครับสะสมโทเค็นแมวครับผมเอาไปแลกสอง skin คืออิกกี้แล้วก็เซเนียลแล้วก็มี skin อื่นๆครับเช่นวอลคาร์ดโอเมนดีแลกแล้วก็ไฮยาเตะนะครับวันนี้ผมจะเอากรอบเอาสุดเหมือนเดิมนะครับตามสไตล์ช่องเราสองคือเดี๋ยวผมจะรีวิวเอฟเฟกของคุราปิก้านะครับท้ายคลิปนะเออจะได้แบบเพราะพรุ่งนี้ผมไม่ได้สุ่มเร็วนะแต่ว่ามีเอฟเฟกให้ดูก่อนนะครับเป็นน้ำจิ้มนะ ไปเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับผมว่า ปกติมันจะมีคัมภีร์ให้แลกวงแหวนนะครับผมก็ตามนั้นนะวันนี้เราต้องการทั้งหมดนะครับหกสิบโทเค็นนะเพื่อกรอบมูลไลท์นะ ก็เป็นกรอบที่ไม่ได้ไม่ได้เวอร์วังมากเดี๋ยวผมเช็คก่อนว่ามีกรอบนี้หรือยังนะครับโอเคเรายังไม่มีกรอบมูลไลท์นะครับวันนี้จะจัดให้ได้เลยนะจริงๆมันเคยมาขายแบบ bundle แบบ ห้าหกร้อย คูปองหรือเปล่าผมจำไม่แน่ไม่แน่ใจนะเออแต่ว่าวันนี้แหละเพราะว่า ไอ ดี นี้ครับคัมภีร์แดงนี้เหลือเบบะนะครับผมแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปสุ่มอะไรแล้วก็ต้องมาจัดให้ทุกคนดูครับผมเริ่มด้วย เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด คัมภีร์แดงครับแบบพูดติดติดขัดขัดนะครับผมต้องการหกสิบนะดูดิว่าจะใช้คัมภีร์เท่าไหร่ครับ ขออนุญาตไม่ cutscene นะกรอบแตกก็ดีเลยครับผมโอ้โหแมวมาสี่ตัวนะ อีกไกลครับบอกเลยอีกไกลครับครั้งที่สองครับผม โอ้โหไปได้มาสิบเอ็ดครับ ถือว่าไม่แย่นะหนึ่งต่อหนึ่งนะตอนนี้อัตราส่วนนะครับผมอ่าจริงๆด้วยหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผม ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะหกสิบครับครั้งที่สี่ เริ่มน้อยแล้วนะแมวนะ อ่าโอเค ไปต่อครับครั้งที่ห้า โอ้โห อัตราส่วนเป๊ะอยู่ยังเป๊ะอยู่หก อือหือเจ็ด อันนี้คือสองร้อยคัมภีร์แล้วนะครั้งที่จะกดครั้งต่อไปนะ ครั้งที่แปดแล้วใช่ไหมเออ เจ็ดครั้งนี้ครั้งที่เจ็ดนะครับผมอ่า ไปครั้งที่แปดครับเนี่ยสองร้อยคัมภีร์นะ โอ้ดีดีดีสองร้อยคัมภีร์ตอนนี้เราได้ถึงสี่สิบสามคือจริงๆมันมีหนึ่งไงสี่สิบสองโทเค็นครับ เอ่อถ้าเกิดว่าด้วย ratio นี้นะ ก็สักสามร้อยคัมภีร์นะเจ็บหนักเหมือนกันครับ ครั้งที่เก้าครับผมมาใกล้แล้ว skin ไม่แตกเลยนะครับผม ครั้งที่สิบนะ โอเค สิบเอ็ดนะครับผม โอเค น่าจะจบแล้วนะ อือหือ สิบสองเลยครับ ไปยาวๆเลย โอเค นี่เกินเกินไปเลยนะครับผม เพราะว่าจะได้รู้เรทนะ อ่ะ คูปองหายไปครับ เอ่อ หนึ่งร้อย เอ้ย สามร้อย คูปองโดยประมาณนะ ใช่ สามร้อย คูปองนะ ก็ นั่นแหละ สิบ เบอร์ ไม่รู้เดี๋ยวผมขึ้นให้นะ ตอนนี้เบลอครับ คิดเลขไม่ออกนะ โอเค ก็ตอนนี้ก็มี โอ้โห มีอะไรวะ ถ้า ถ้าเต้นแมว อ่ะ ถ้าเต้นแมวต้องเพิ่มอีกนะครับผม เอากรอบก่อน ค่อยว่ากันนะ นี่กรอบมูนไลท์นะครับผม นี่ก็สวยงามใช้ได้นะครับ ใครที่จะเอา ยี่สิบสี่ โทเค็นที่ได้เซเนียลเขียวเดี๋ยวผมขึ้นให้นะ rate อะไรอย่างงี้นะครับผม ผมขึ้นแค่กรอบกับเซเนียลเขียวนะ แล้วก็เดี๋ยวขึ้น rate ทุกคนก็ไปคำนวณกันเอาเองนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปรีวิวเอฟเฟกต์ของคุราปิก้ากันเลย เอนโซนะก็มีแบบเหมือน skin เด่นๆอยู่สองอันนะครับ หนึ่งก็คือ White Tiger นะ ซึ่งสวยเหมือนกันครับแล้วก็
もっともらしい嘘をついて
อันที่สองครับคุราปิก้าเอนโซนะ
嫌な質問を回避するのはたやすい。
คือผมเคยรีวิวไว้ว่ามันจางมากๆนะครับ
偽証は最も恥ずべき。
แล้วเขาบอกว่าเขาจะปรับเอฟเฟกต์นะ อยากยังไม่อยากจะเชื่อเท่าไหร่นะครับผม แล้วปุ่มกับป้ายประกาศเกิดมีบ้างไหมนะ เออ โอเค ไปครับ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะ ผมว่ามันยังจางเหมือนเดิมว่ะ มันคือเหมือนเดิมกับที่ผมเคยรีวิวนะ
ฝากดูแลป้อมด้วยฝากดูแลป้อมด้วย
เออ อ่า แต่อันเนี้ยเหมือนตัวเอฟเฟกต์ตีเนี่ย มันค่อนข้างชัดขึ้นแล้วครับ ตอนแรกจางเลย
どこまで走ればいいのかわからないの。
นะครับอันนี้คือภาพคมขึ้นแล้วนะครับผม
かなり心理的。
การตีธรรมดานะ ไปขอดูท่าวาร์ปนิดนึงครับ
自己治癒力の強化で完治。
จางเหมือนเดิมเลยครับผม ผมไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้มันจะมีการปรับเอฟเฟกต์หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตอนเย็นดูคลิปอีกทีนึงนะ
自己治癒力の強化で
เอ่อ
完治。
ก็มีฉากหลังครับ โป๊ะเปียะเปียะปะนะครับผม อ่ะ ท่าหนึ่งครับ ท่าแดดนะ
この鎖は
ก็เป็นสายลมครับ ตีแวบแวบ
念能力でオーラを具現化し、
แวบครับผม เนี่ย ตีแวบ
この鎖は
แวบ อ่ะ ท่าสองครับควงโซ่โซ่ต้องเป็นสีเหลือง
念能力でオーラを具現化した。
แล้วก็มีลมออกมา โอเค อันเนี้ยปกติครับ ท่าทุ่มพื้นแตกเหมือนเดิมนะ มันไม่ได้ชัดขนาดนั้น หวังว่า ผมหวังว่านะ ว่ามันจะต้องแบบแก้นิดนึงอะนะครับผม
エンペラータイム。
เนี่ย คือ
地獄につないでおかなければならないような友人は
ยังแบบยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผม
この世で手放し。
เรียบร้อยครับผม อ่ะ ก็ยังว่ะทุกคน ผมว่า
エンペラータイム。
ถ้าเท่านี้แล้วราคาแบบ สามสี่ พันอ่ะ ก็เกินไปผมว่า White Tiger สวยกว่านะครับผมแต่ถ้าใครโดนที่ร้าน
地獄につないでおかなければならないようなら、
Gor Or For นะ
この程度野放しに。
ก็มาโดนได้ครับ ผมแนะนำเลยว่าใครเป็นสาย collab นะ จัดแพ็ค สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ จะได้ลุ้นเสื้อนะ
人は迷ったり、
ก็กติกาก็อยู่ที่ต้นคลิปแล้วนะครับผมวันนี้หมดทุกกิจกรรมที่ช่อง Gor Or For นะ
分かれ道を選ぶときには、無意識に左を選択するケースが多いでしょう。
ก็ขอบคุณที่มาอุดหนุน แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้กันมาตลอดนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย